ก็อยากให้ทุกคนมา มีเรื่องสำคัญจะมาบอก มาก็ดีนะ แบบงานจับมือครั้งเนี้ย รุ่นหนึ่ง คือคิดว่าทิชชู่อาจจะไม่พอ อาจจะต้องเตรียมถังลิตร
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
ถ้าไม่ได้จับมือรอบนี้จะมีรอบหน้าไหมคะ คำถามนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ก็บอกเลยว่า คงจะไม่แล้ว <laughs> ก็โอเค งั้นเรามาพักโฆษณาสักครู่นะคะ ก็สำหรับงานจับมือเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงนะคะ ก็วันเสาร์นี้ก็อยากให้ทุกคนมานะคะ ก็มีเรื่องสำคัญจะมาบอกนะคะ ก็คิดว่าวันเสาร์ทุกคนก็มาได้นะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนมา เพราะวันเสาร์ก็อยากให้แฟนคลับของหนูอะทุกคนมา จะมาแบบจับมือมาเยี่ยมมาทักทายหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ <laughs> อยากถามแต่กลัวคำตอบมานานแล้ว เจอกันทั้งสองวันเลยสู้ๆนะ ไปทั้งสองวันเลยก็ได้ค่ะ ไปทั้งสองวันก็คือดีมาก เลิฟมาก แบบเอาใจไปเลย <laughs> มามามา ได้มาเลย ก็ตามนั้นนะคะทุกคน ก็จริงๆอะหนูคิดว่างานจับมือรุ่นหนึ่ง คือคิดว่า หนูก็คิดว่าแบบทุกคนก็แบบมาก็ดีนะ แบบงานจับมือครั้งเนี้ย แบบมาจับมือรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> หนูว่ามันก็เป็นแบบเนาะ <laughs> กลัวเป็นลมในงาน <laughs> ให้หนูเตรียมแอมโมเนียไว้ไหม <laughs> ก็คือเตรียมก้านสำลีจุ่มแอมโมเนียไว้ให้ แล้วก็ใครเป็นลมก็คือ ค่ะ คนละอันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปแน่นอนได้เลย เจอกันค่ะ มีทิชชู่แจกท้ายเลนไหมคะ ได้ <laughs> ทิชชู่หนูว่าทิชชู่อาจจะไม่พอ อาจจะต้องเตรียม เขาเรียกว่าอะไร ถังลิตร <laughs> ไม่ร้องหรอกโถจะร้องทำไมอ่ะจริงๆอะหนูรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วซะอีก <laughs> เจอกันจ้าได้เลย ได้เลย <laughs> โฮ้ยทุกคนอย่าทำไลฟ์หนูตึงนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ